เลี้ยวหน่อยบู
เอาครับเดี๋ยวเรามาลองอีกหนึ่งลำนะครับลำนี้เป็นความยาวตัวลำอยู่ที่19นิ้วนะครับ19นิ้วนี่เราก็ทดลองกันไปเรื่อยๆกันครับ มอเตอร์ชุดไฟชุดนี้จะเป็น 1,400 kV นะครับ speed 40A แบต 2,200 นะครับ มาลองครับ
เลี้ยวเข้าอ่ะ
แข่งดับเครื่องโลก
นี่ไปตัดหญ้า โอ้
อันนี้วนทุ่นนะครับนี่ทดสอบวนทุ่น อุ้ยพลาดครับหลุด ถ้าพลาดนี่ก็คือหลุดเลย เบานะลูกโอ้โหลูกแข่งหวดจังเลยวะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอนกันครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บูมไปน่าจะหักเปล่าบูมอย่าเล่นเยอะหน้าเหมือนใบบูมหักอ่ะ
โอ้ยเลย
อะไรก็เห็นชัดไหม
ได้ เห็นชัดเลย
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับใช้ได้เลย เดี๋ยวเราลองกดดูครับว่าจะเกิดปัญหาอะไรไหมเพราะว่าตัวลำยาวขึ้น1นิ้วนะครับ ชุดไฟ 1,400 kV นะครับชุดนี้ อุ้ยชนทุ่น
ล้อเลย
ยกล้อเลย มาแล้วครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ดิฟง่ายกว่าเดิมครับ
เหนื่อย
เมื่อยก็พักก่อน เดี๋ยวเราจะลองวนทุ่นอีกทีนึงครับ โอ้
เอาลูกเกือบยกล้อไปแล้ว
ห ลุดวงโคจรแล้วครับหลุดวงโคจรแล้ว
เดี๋ยวจะ เกือบจับเครื่องไม่ทัน
โอ้ยหางสะบัดดีครับเลี้ยวปัดดีจังเลยครับ
โอ้ยแข่งเลย เรียบร้อย ชนแล้วก็เรียบร้อยเลย เพราะมันชนอะ ได้ไหมเขาสอนได้ไหม
ได้อุ้ยชนอีกแล้วครับ
ไม่ทันแล้ว
เราก็เดี๋ยวเราทดลองกันไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเล่นโอเคนะครับชุด 1,400 ชุด 1,400 kV ก็ออกตัวก็ถือว่าได้นะครับในการออกตัวด้วย ในการดิฟด้วยเดี๋ยวลองดิฟดู อุ้ยชนกันอีกแล้วครับลำส้มกับลำน้ำเงินเนี่ย กำไรเดินถ่ายนักขับให้หน่อยครับเดินถ่ายนักขับให้หน่อยนักขับนี่หนึ่งคนหนึ่งคน หนูนู่นอีกหนึ่งคนนู่นมือโปรนู่นสีแดงมือชน มือชนมือชนแข่งตรงนี้หน่อย นี่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้ครับลำ
แต่บอกว่าทำไมเรือมันคอยจะจมตลอดเลย
19 นิ้ว ลำ19นิ้ว
เรือมันคอยจะจมตลอดเลยอะ
อ๋อบูมต้องค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นนะ ถ้าเกิดบูมกระชากปุ๊บหน้ามันจะมุดพอหน้ามันมุดแล้วทีนี้มันก็จะจม เร่งเครื่องขึ้นปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องถอน พอไม่ต้องถอนแล้วก็เล่นเลี้ยวเลยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ smooth
ร้อย
โอเคนะครับก็
เรียบร้อย
ผ่านการทดลองไปอีกหนึ่งลำนะครับ
เดี๋ยวบอลลากทุนไปด้วยไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดมีลำทดลองใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะมาลงคลิป ไว้อีกสักหน่อยนะครับ
ลากทุนไปด้วยเลย
เอาไม่ได้เลยเว้ย ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อื้อหือระเบิดตามไม่ทันอ่ะ
ตามระเบิดไปด้วย
ทันอยู่ทันอยู่
ไม่ทันอ่ะ
ผ่านไหม
ทันทันทันระเบิด
มาแล้ว 1,400 kV นะครับ
ของระเบิดโคตรแรงเลย ของระเบิดไปขับ
โอ้ยเกือบชนกับลูกชาย
ไปจนที่นะครับ
จบ